สวัสดีครับ วันนี้มา เพิ่งไปเช่ามานะครับ ก็ ที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ เป็นพระแก้วสรรพสามิตนะ นี่นะเป็นกล่องอย่างดีนะอย่างเงี้ย คือชุดทองคำนะ เป็นชุดกรรมการนะครับ ประกอบด้วย5องค์นะ5องค์นะครับ ก็จะมี การ์ดของทองคำนะ มีขัดเงากับพ่นทรายนะครับ แบบนี้ นะ นี่ พระแก้วเนี่ยราคาไม่ค่อยแพงนะครับ สู้โสธรไม่ได้นะโสธรแพงกว่า ก็จะประกอบด้วยเนื้อเงินพ่นทรายนะครับ ขัดเงานะครับ ทองคำนะทองคำ2องค์ สามกษัตริย์เนื้อเงิน2องค์ข้างล่างนะครับ เป็น5องค์นะ เป็นชุดทองคำนะครับ แบบนี้ นี่โค้ดเนี่ยจะเป็น รูปแบบนี้นะคล้ายๆใบโพธิ์นะครับ สำหรับชุดกรรมการนะครับ นี่ก็จะเลขเดียวกันหมด ส่วนถ้าเป็นทองคำเดี่ยวๆเนี่ย องค์หนึ่งก็ไม่แพงนะ 30,000 กว่าบาท รับเช่านะครับ รับเข้า 30,000 กว่าบาท ขายได้ประมาณ 40,000 นะครับ ปล่อยประมาณ 40,000 นะครับ นะ ใครมีก็รับนะ อันนี้เป็นกล่อง อาจจะได้ราคา เพราะว่า เป็นกรรมการนะครับ มาแบบนี้ นี่เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะ ก็วันนี้ก็มาให้ชมนะ นี่เช่ามาก็ เกือบแสนนะ นี่ อันนี้เป็นธรรมดานะ เป็นสามกษัตริย์ แบบไม่ได้อยู่ในชุด เป็นแบบองค์แยกนะครับ โค้ดก็จะเป็นกลมๆ จะเป็นคนละตัวกันนะครับ ดูทีนะ นานๆก็ได้ทีนะครับ ส่วนมากไม่เคยได้ชุดกรรมการนะครับ ได้แต่ ธรรมดาซะเยอะ ธรรมดาไม่แพงนะครับ จริงๆก็สวยน่าเก็บนะ โค้ดก็ใกล้เคียงกันนะ ขออภัยอาจจะตัวเดียวกันนะ แต่ว่าอาจจะ อยู่ที่เลขนะครับ เลขต้นๆนะ คิดว่า แบบนี้ นะครับ นี่แล้วต่อไปอาจจะแพงเหมือน โสธรก็ได้นะครับ เนี่ยถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อสามกษัตริย์สามกษัตริย์จะศักดิ์ศรีดีกว่านิดนึงนะครับ อาจจะแพงกว่าสัก500นะ ก็ถ้าเนื้อเงินก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท ถ้าสวยๆปิ้งๆ 2,000 แต่สภาพทั่วไปก็1,000 กว่าบาท แล้วเข้าก็อยู่ประมาณ1,000 1,100 1,200 1,300 1,500 แล้วแต่ความสวยนะครับ สามกษัตริย์ก็ดีกว่าสัก400 300 500นะ ก็ว่ากันไป นะ ไม่แพงนะ นี่ราคาคร่าวๆนะครับ นี่แบบนี้ กล่องสีน้ำเงินนะ ถ้ากล่องสีแดงจะเป็นตาโล่ก็ โสธรกรมตำรวจนะครับ แบบนี้นะครับ เช่านะ ใครมีนะครับ นี่แบบนี้นะ ส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line ID @guncm นะครับ @guncm นะครับ นี่ที่ว่าปิ๊งปิ๊งอย่างนี้นะอย่างนี้อาจจะขายได้แพงนะ จะได้ 2,000 นะครับ 2,500 นะมีคนสู้นะสวยๆอย่างนี้มีคนสู้นะ 2,500 3,000 นะ แต่ถ้าพื้นๆนะครับพื้นๆทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็พันกว่าบาทนะครับเนี่ยผิวเงี้ยใช่ไหมความสวยมันต่างกันนะครับ อยู่ที่ความสวยจริงๆนะเพราะฉะนั้น ถ้าพื้นๆเนี่ยก็พื้นๆไอ้แพงๆก็ได้สวยๆเนี่ยได้ราคานะสวยคือสวยนะลุงเนี่ยนะ เห็นไหมครับลุงน้ำทองนะ อย่างเงี้ย 2-3 พันมีคนสู้นะ แต่ถ้าพื้นๆนะก็พันกว่าบาทอย่างเงี้ยจะได้ 1,300 1,500 นะครับขายปล่อยนะครับราคาปล่อย นะ โอเคนะใครมีพระ อยากปล่อยนะส่งรูปมาดูได้นะอยู่ต่างจังหวัดก็รับเช่านะครับถ้าไม่ไกลมากก็ไปหาได้แต่ว่าถ้าไกลก็ส่งพัสดุเอานะครับ ก็ ขอส่งมาก่อนนะครับอย่างเดียวแค่นั้นเองก็ผมรับพระดูเรียบร้อยไม่มีปัญหาโอนเงินให้นะครับ ไม่มีงอแงนะครับ ไม่มียุกยิกนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ